วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแก้วได้ไปดำน้ำกับเพื่อนๆ รู้สึกจะแพ้น้ำทะเลค่ะ เพราะหลังจากกลับมามีผื่นขึ้นเป็นเม็ดๆแดงๆ
ปัญหาผิวระคายเคืองง่ายเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย อย่างของคุณแก้วเห็นได้ชัดว่าผิวค่อนข้างอ่อนแอและแพ้ง่ายค่ะ สิ่งที่ควรทำคือหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆ และเลือกใช้ครีมบำรุงผิวที่ช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรง และลดรอยแดง ผื่นแห้งคันเป็นจุดๆได้ค่ะ
เราจึงให้คุณแก้วได้ทดลองใช้ ZERMIX FORTE CREAM เจ็ด วัน หลังจากผ่านไป เจ็ด วัน มาดูผลลัพธ์กันซิว่าพวกเขาจะเป็นยังไง
ขอบคุณ ZERMIX ที่ช่วยกู้หน้าพังๆให้กลับมาดีเหมือนเดิม จะกี่ทริปก็ไม่หวั่นค่ะ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน รอยแดง ผื่นคันลดลง ผิวแข็งแรงขึ้นใน เจ็ด วัน ZERMIX FORTE CREAM ครีมบำรุงผิวแดงแพ้ง่าย ผ่านการแนะนำโดยแพทย์ผิวหนัง